สวัสดีครับผมก็มาพบเกม Douluo Dalu กันอีกเช่นเคยนะฮะในวันนี้ก็ทำการเปิดตัวทางด้านตู้กายแท้ของเซียนเริ่นเสวี่ยนะครับผมนะผมก็ จะไม่ได้ค่อยอยากพูดถึงเซียนเริ่นเสวี่ยเท่าไหร่นะเพราะผมไม่ได้มีตัวแล้วก็ไม่ได้เปิดนะฮะซึ่งผมว่าหลายช่องก็น่าจะพูดถึงไปแล้วแหละแต่จะให้ดูของรางวัลของตู้เขานิดหนึ่งนะฮะ ก็หลักๆเลยก็เป็นกายแท้เนาะ9ชิ้นนะครับผมขุมวิญญาณสายโจมตีหนักอีก12ชิ้นนะฮะขุมวิญญาณของเซนเซเวียเอง5ชิ้นแล้วก็กระดูกฟิวชั่นของนารีสมุทรนะครับผมตรงนี้นะหากใครใช้ก็เอาไปใช้ได้นะครับผมน่าจะแรงขึ้นมากพอสมควรเลยครับผมนะฮะทีนี้มาดูของรางวัลที่ควรแลกที่ควรซื้อก่อนนะฮะอันแรกเนี่ยมันจะเป็นผลพลอยได้เนาะหากคุณเติมเงินนะครับผมคุณจะได้สามารถกดซื้อแพ็คนี้ได้เลยฟรีทันทีนะฮะ เนี่ยฟรีทันทีนะแพ็คนี้นะก็คือแพ็คที่ขายหมดแล้วนะครับผม แล้วก็แพ็คที่ผมแนะนำว่าควรซื้อนะครับผมก็คือเพชรรายวัน1นะฮะก็คือคุณเสียไป398เพชรเนาะ คุณจะได้60ไส้กรอกกับ13ตั๋วกายแท้นะครับผมแล้วก็เพชรรายวัน2นะครับผม36เพชรต่อ1อันนี้ครับผม1ใบตั๋วตู้กายแท้นะฮะซึ่งถ้าให้เรียงตามลำดับเลยคุ้มที่สุดก็คือจะเป็นเพชรรายวัน1ครับผมนะฮะหากคุณเหลืออยากใส่ต่อก็เป็นเพชรรายวัน2นะฮะแล้วก็หากคุณมีเพชรไม่เยอะก็ควรพอเท่านั้นรอวันต่อมาค่อยสุ่มนะฮะอย่าเพิ่งโถมนะหากคุณรวยก็ลุยเลยครับผมไม่มีอะไรแนะนำมากกว่านี้แล้ว ทีนี้ของที่ผมจะแนะนำให้ก็คือรอบนี้ครับผมไม่รู้นะฮะว่าระหว่างที่ผมเลิกเล่นไปหลายเดือนเนี่ยไอ้แหวนนี้มันเคยมีหรือยังนะฮะก็คือทางด้าน นกกระเรียนในเมฆาครับผมแหวนนี้เนี่ยเป็นแหวนที่ดีมากนะฮะแล้วก็ใช้ง่ายครับผมลักษณะเดียวกับกระเรียน มันกระเรียนอะไรสักอย่างเนี่ยผมเคยมีในตัวนะแต่เดี๋ยวเราดูความสามารถของเขาก่อนแล้วกันนะฮะ หากในเธอเนี่ยทำการอัปเกรดแถบเครื่องมือหรือ ทำการรักษานะครับผมไอตัวเราเนี่ยที่เป็นคนใส่เนี่ยจะใช้ สถานะศีลธรรมศีลธรรมนำพานะครับผมนะฮะสามารถซ้อนทับได้6ชั้นครับผมแล้วก็ในแต่ละชั้นเนี่ยจะทำ damage แรงขึ้น 5% นะฮะหากคุณทำ แหวนแสนปีนะครับผมถ้าเกิดคุณสะสมได้6ชั้นเนี่ยคือคุณทดในใจไว้นะผม6ชั้นเนี่ยคุณมี 30% เลยใช่ไหมแต่คุณจะได้ความแรงมากขึ้นอีก 15% ครับผมหากคุณทำแสนปีนะแล้วก็สะสมถึง6ชั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณจะมี damage เพิ่มขึ้นอีก 45% ในช่วงท้ายนะฮะแต่หากไปถึงแสนปีหรือมีแค่ 50,000 ปีเหมือนผมเนี่ย <coughs> ก็จะมีแค่ 30% ซึ่งก็ยังสูงอยู่ดีครับผมนะฮะก็ คุณสามารถหาที่ตู้นี้ได้พอสมควรนะผมซื้อได้แค่อันเดียวนะผมไม่มีเงินนะฮะมันหายไปไหนวะเนี่ยผมซื้ออ๋อนี่ไอ้90นะฮะก็คือผมส่วนมากส่วนหนึ่งผมก็คือผมเหลือไอ้ตัวแต้มเนี่ยตัวดาวเนี่ยจากรอบก่อนได้แหละ ที่ผมสุ่มเล่นไปเนี่ยรอบนี้ก็เลยแบบพอเสียไปสักหน่อยก็คือซื้อได้นะครับผม ถ้าแนะนำให้เลือกก็เลือกเป็น speed นะฮะมันเป็นของที่ควบคู่กับสาย support เนาะเลือก speed ไปนะฮะถ้าเลือกแหวนเนี่ย ครับผมก็1วงจากนี่นะฮะ2วงจากตรงนี้ก็กลายเป็น60 70แล้วก็3วงจากตรงนี้ผมก็กลายเป็น80 90 100พอดีครับผมเสียเท่าไหร่เนี่ยไม่ต้องสืบนะฮะคุณก็คิดเอาครับผม1ต่อ1นะฮะบทนี้ก็หลายร้อยโลอยู่นะ <laughs> เพราะงั้นใครจะทำก็เตรียมตัวเจ็บตัวนิดหนึ่งนะฮะแต่ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะเดี๋ยวทีนี้ในเมื่อเราพูดถึงสรรพคุณมันแล้วเดี๋ยวจะให้ดูครับผมว่ามันง่ายขนาดไหนนะฮะคือลักษณะความการใช้งานของมันเนี่ยมันจะลักษณะเดียวกับทางด้านกระเรียนขนครามนะผมไอ้นี่คือ สำนักเดียวกันเลยนะฮะไอ้กระเรียนคู่พวกนี้เนี่ยลักษณะใช้เหมือนกันเป๊ะครับผมง่ายมากเพราะงั้นเดี๋ยวทำให้ดูนะ เดี๋ยวผมหา เพื่อนแป๊บนึงนะฮะ ต้องสู้กับ AI แล้วนะฮะตอนนี้มันยังไม่เปิดอะไรให้ตี อ่ะมาดูกันครับผมอย่าลืมติ๊กนะฮะอีกฝ่าย HP ไม่จำกัดนะฮะอ่ะทีนี้มาดูกันครับผมว่ามันดียังไงนะอ่ะ ทีนี้คือผมจะไม่ได้สอนจนถึงขั้นสุดนะฮะอันสุดเลยก็ได้ครับผม นะเนี่ยก็ ทำการครับผมเอาม้าน้ำครับผมเนี่ยดึงน้องถั่วพอดึงปั๊บเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าทางซ้ายเนี่ยมันจะมีสถานะนี้ขึ้นมานะฮะเสียงร้องกระเรียนเขียวกับทางด้านศีลธรรมนำพานะครับผมนะนี่คือ1 stat นะครับผมพอเอา turn มาขึ้นได้มาน้ำต่อครับผม มาทำการโยโร่ใส่ขึ้นมาเป็น2ครับผมเห็นไหม มันเพื่อนกันนะฮะมันขึ้นมาพร้อมกันเลยแล้วมันจะใช้งานง่ายครับผมคู่นี้นะ เนี่ยคุณก็กลางเดี๋ยวทำให้มันครบ6ชั้นให้ดูเลยนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับผม ก็คือไม่นานมากหรอกเพราะว่าจังหวะน้องถั่วมันพอดีนะฮะ ก็หวังว่าไอ้นั่นมันจะไม่เป็นไรก่อนนะฮะกลัวบางทีมันบั๊กแล้วถังซานมันตายนะ เร็วๆสิเราจะไปดู turn อ่ะทีนี้มาถึง turn ทางด้านพรหมยุทธ์มานามนะฮะเขากดไซโล่ครับผมขึ้นเป็น4ชั้น ทีนี้น้องถั่วโยน turn ให้มาน้ำต่อครับผม ทีนี้มาน้ำก็โยน turn ให้ถังซานเทสมุทรก็ขึ้นเป็น5ชั้น ทีนี้ ไอตัวมาน้ำเนี่ยกดต่อยเข้าไปครับผมตึงครับผมหรือจะกดขี่กระบี่เลยก็ได้ครับผมคุณจะได้6ชั้นนี่คือเสร็จนะฮะศีลธรรมนำพา6ชั้นแล้วก็ทางด้านกระเรียนเขียว6ชั้นครับผม คือบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะฮะสำหรับแหวนพวกนี้นะฮะคือใช้งานง่ายแล้วก็คือใส่ในตัวมาน้ำตัวเดียวคือจบเลยนะไม่ต้องแบบยุ่งยากไม่ต้องไปทำให้มันเหนื่อยนะฮะคือตัวเดียวดึงสถานะจนจบแล้วอะหาใครทำแสนปีได้ก็ ถือว่าคุ้มค่านะครับผมมันก็จะ <coughs> ทำให้คุณ damage ในการตีกระดูกหรือเวลาเอาไป PVP เนี่ยอาจจะช่วย damage ในตรงนั้นได้ พอสมควรครับผมเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ชอบเล่นทีม speed เนาะก็อาจจะได้ทางการเร่ง turn อะไรพวกนี้มาช่วยเสริม status damage ขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้นะฮะก็คนอื่นเขาแนะนำตู้กายแท้เนาะเรามาแนะนำแหวนดีกว่านะ <laughs> เพราะเราได้ใช้จริงนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ